สวัสดีจ้า พ้อกับเฟิร์นอีกแล้ว ช่องที่จะเหมือนจะมีสาระแต่บ่มีสาระ มื้อนี้เฟิร์นพามาโซ่ต้นกะหล่ำเบียกะหล่ำ กะหล่ำเฟิร์นกำลังเพาะปลูกแล้วเฟิร์นกำลังเฮ็ดคูมื้อนี้เฟิร์นพาไปเฮ็ดคูเฟิร์นสิพาไปเฮ็ดคู เฮ็ดตีแปลงปลูกกะหล่ำคือ บ่จำเป็นต้องยามหนาวบ่จำเป็นต้อง อยู่เหนือเด้อจ้ะปลูกได้คือกันเฟิร์นอยู่สกลนครเฟิร์นก็ปลูกได้คือกันเฟิร์นปลูกปีนี้ปีที่สามแล้ว อืม เฟิร์นจะให้เบิ่งต้นแยม โอ้ยโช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 โยโยโย ยังบ่ได้รดน้ำ กำลังพอดีปลูกจ้ะเฟิร์นจะปลูกแล้วมื้อนี้เฮ็ดแปลงแล้วเฟิร์นก็จะปลูกมื้อนี้แหละมื้ออื่นน่าจะได้ปลูกมื้ออื่น ไปจ้ะเฟิร์นสิพาไปเบิ่งเการเฮ็ดแปลงเด้อจ้ะ แปลงกะหล่ำสวยๆจ้า กำลังพอดีปลูกฟังข้างหลังเฟิร์นเป็นบักเขือเปราะ คือ ภารกิจต่อไปคือรายการต่อไป กับพ่อปลูกแล้วคือกัน แม่น ไปจ้าเดี๋ยวเฟิร์นพาไปเบิ่งอันเฮ็ดแปลง เฟิร์นกะย่างมาหอดป่าหมองเขาเฮ็ดแปลงแล้ว น่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าฮ้อนแห้งเอา เอาคือเฮ็ดสิออก <laughs> ว่าจะเดี๋ยวเฟิร์นให้เบิ่งกำลังใส่สายน้ำหยดจ้ะ พ่อกับเอื้อยกำลังใส่สายน้ำหยด สายน้ำหยดของเฟิร์นบ่ได้ซื้อจะเป็นสายน้ำหยดเก่า ข้อเสียคือห้อยห้อยหนูกัด <laughs> ได้ต่อ <laughs> หนูหนูน้อยบ่น่ารัก จ้าก็จะเป็นประมาณนี้แปลงเฟิร์นก็บ่ได้ยกสูงเลยจ้ะเพราะมันจะเบิดหน้าฝนแล้วเนาะจ้ะแปลงบ่ได้ยกสูง ก็จะเป็นประมาณนี้ล่ะใส่สายน้ำหยดแล้วก็จะ ก็จะคุ้มพยางจ้ะ ก็ประมาณนี้จะเฟิร์นให้เบิ่งตอนเหตุงาน พร้อม เวลาโทรศัพท์เครื่องเก่าเอาไว้
มันไงไม่ ยื่นมาเลยมันก็ได้คลิปยาวแล้ว
ผู้ใดขึ้นมาขึ้นมาเนี่ย
โอ้ยากเลย เอาบ้าบ้างตัวไม่พูดมัน ที่พยายามกู
เพิ่มปูซะก่อน
เอาไม่ไม่ไม่เจ้าเด็กไปดิเดี๋ยวมันมันได้มันเกี่ยว
บันได
แบบเอาตัวนั้นตัวยืนเด้อตัวดังๆยามาดิ
ขึ้นบันไดตัวยืนอยู่หลังน้ำ
แต่ตัวไหนตัวที่มันขับไปยังไม่ไรนะ เหนียวเลย
หลังน้ำ
ลงเข้าไปจะโอ้ยถึงเปล่าแกงตัว ลงไหนลงไหนลงไหน เดี๋ยวไรงอนเอาตัวไหนมาคนไรงอน เอาจังเอามา จับมันจับมัน
เอาก็ถือไหมล่ะ เอาก็สามารถ คนอะไรที่ร้ายจัง เอาขยะมาผูกก่อน เอาไว้เฮ็ดคลิปยาว ก่อนเฟิร์นมือนี่จ้ามักโจก การยกล่องนี่พ่อพ่อจ้างไอ้ ไอ มาเฮ็ดเอ่อยกคู่เรียบร้อยแล้วจะเอารถไถสมยก ภารกิจก็คือเคลียร์หน้าดินให้มันเสมอนะจ๊ะ ให้เป็นคู่สวยๆสวยๆ พ่อเคลียร์ แต้ว เคลียร์แบบนี้แล้วจะให้หน้าดินมันเสมอหลักการก็คือมีให้มันเสมอแล้วก็บ่ให้มันเป็น หลุมเป็นบ่อนะจ๊ะ ไปจ้า เฟิร์นว่าแล้วฝนสิตกค่ำคู่เฟิร์นค่ำแปลงไอ้บักกะลำเฟิร์นเบิ่งสภาพ ตั้งแดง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  หนาวอันอันฮักอะปูพยางได้ครึ่งหนึ่งอีกฝั่งเท่านั้นยังบ่ปูพยาง เละ ใช้คำว่าเละ ดีแล้วแม้มันยังเศร้าให้แต่ว่ามันก็น่าจะมาอีกเพราะว่ามัน ขี้เมฆก่อนบักใหญ่เลยเทิงหัวบ่รู้มันจะลงมาตอนใด แต่ว่าตอนนี้ป้าต้องฟ้าวเฮ็ด แปลง สภาพเชะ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  เชะมากพะยะค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ สวรรค์การแกล้งอีกอะ ไปก็เด้อฟุตบอลประเภทก่อน งานเข้าปาก ไปจ้า